กับคู่นี้นะครับจะเป็นการแข่งขันในประเภทอุดมศึกษาหญิงครับรอบรองชนะเลิศดิวิชั่น 1ระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ และในคู่ต่อไป จะเป็นการพบกันระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ นักกีฬาทั้งสองทีมรายงานตัวด้วยนะครับ
ไอ้เต้ กูจะถ่ายดีๆกูจะถ่ายดีๆไม่ถึง ไอ้เต้
ไม่เป็นไรพูดได้ ไม่เห็นหน้า
ไม่
เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าหนูจะบอกว่าหนูกำลังถ่ายแล้วดูวิดีโอที่หนูถ่าย
เอาอะไรไปมันเด้งหมูเด้ง
ไอ้หมูเด้ง
ชนชน
เอาเชียร์หมอละ
ไม่เป็นไรแท็กไปก่อนไอ้ล่าไม่เป็นไร ไอ้ล่าแท็กไปก่อนไอ้ล่าไม่เป็นไรแท็กไม่เป็นไร หมูเด้งหมูเด้ง ไอ้ล่าไอ้หมอนเอาไว้
ไอเดียช่วย ไอเดียไอเดียไอเดีย
ไอเดียสู้ไอ้เดีย ไอเดียเปลี่ยนตัวไอเดีย
แต่ว่าของเมื่อกี้อ่ะ
มันจังหวะสองมันอยู่อย่างเงี้ย
เขาลุกขึ้นมาแล้ว แต่ไม่รู้ว่าปล่อยบอลหรือเปล่า
ในจังหวะสองอ่ะมันจะอย่างเงี้ย
เฮ้ยไหนดูดิดูไลฟ์หน่อย คอว่ะ ฉันยังชื่อบอลแบบนี้เม็ดเดียวก็พันเปลี่ยน แตะแตะได้ปะ แค่แตะแตะแล้วก็
ไอ้ล่าต้องแท็กตัดกลาง
สลาดีสลาดี
อย่าให้หมอนวิ่ง
บอลหลุดมือ
จริงมันไม่ได้บอลหลุดมือเหี้ยไม่ได้ไอ้ล่าให้หมอนวิ่งเลย
สลาเอาสลา
ไอ้หมอนเอาเลยหมอน
ตีนตีนไอ้ทีมเอาดิทีมไอ้ทีมเก็บโอ้โห น้อง
โอเค
สลาตีนไม่เลยสลาตีนไม่เลยไอ้หมอน สลาเตะประตูลาตีนเลยล่ะ วิ่งเองเลยหมอน หมอนแฟดหน่อยหมอนไอ้หมอนแฟดหน่อยไอ้หมอนแฟดแล้วใจเย็นหลังนี่หลัง
ไอ้หมอน ไอ้หมอน ไอ้แตงเลยมันรับไม่ได้มันรับไม่ได้มันรับไม่ได้ธรรมศาสตร์บ้านเองเล่นเลย
ไอ้กังสนแน่ไอ้กังสนแน่ ไอ้กังไปเองแน่นอนไอ้หมอนวิ่ง
เล่นเลยธรรมศาสตร์บ้านเองให้หมอนวิ่ง ให้หมอนวิ่ง ไอ้
ไอ้
เออ
ขวาเลยขวาจะได้ขวาดีกว่า
ไอ้หมอนเลย
ไอ้เพหัวตะกันพี่
เล่นกันสองคนเลยไล่หมอน
ไม่ทันหรอกเล่นเพ อย่าดึงเยอะดิตั้งหัวเฮ้ย เฮ้ยเพื่อนมึงโอ๊ย หยุดทำไมแล้ววะเฮ้ย ซาลาเฮ้ยซาลาเฮ้ย
ลงเกินลงเกินไม่เป็นไร ลงเกินไม่เป็นไรลุกลุก อย่าช่วยเพื่อนก่อนเดี๋ยวค่อยนอน
เอาบอลเอา
เอาบอล
ไอ้หมอนไอ้หมอน
ขึ้น
ขึ้นสิเฮ้ย
ขึ้น
เอา
เออ ช่วยละ ไม่ได้
ไอ้หมอนไม่น่ามา ไอ้หมอนไม่น่ามาเลยเปลืองพลังงาน
ไม่เป็นไร ยังไม่เวลา
อย่าลืมเตะเว้ย หมดเวลานะไม่เตะหมดเวลา
ธรรมศาสตร์ไม่ต้องเตะ
ธรรมศาสตร์เตะให้เตะ หมดเวลาครับหมดเวลาเตะให้เตะหมดเวลาครับเร็วเร็วเตะเร็ว
ไม่ต้องเตะ
เตะสิหมดเวลาแล้วหมดเวลาเตะแล้วน้องลังเลน้องลังเล
ไม่เป็นไรหมอนเดี๋ยวให้หมอนวิ่ง
โอ้โหให้โอกาส เตะไม่เข้า
ไม่เป็นไร
ดิวิชั่น1จะเป็นคู่ระหว่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับ เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับรายงานตัวต่อคณะกรรมการครับ
กระเป๋าไปหาอีก
ขอเชิญหัวหน้าทีมทั้งสองทีมครับขอเสียงเลยครับ หัวหน้าทีมราชภัฏหัวหน้าทีมมอกรุงเทพครับเชิญครับ
ซาร่านิ่งๆซาร่า
โอ้ยขี้ไม้ขี้ไม้
ซาร่าจบแล้วไหวได้เลย
อย่าบอกไม่ได้สกรรมอีกสกรรมเสียนะ ไม่สกรรมไม่ดี
ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาหน้าชนเอาหน้าชน เอาชนซาร่า ไม่แม่เขาจะให้ซาร่าขึ้นไปโอ้ย ไอ้เห็นนะมึงกัดมึง ได้แล้ว
ได้เลย
เล่นเลย ไอ้ คิมเล่นคิมไอ้คิม คิมไป ไป โอ้ย โอ้โห
อย่า
ได้หมอนขึ้น หมอนขึ้นเลยหมอน พระเจ้า
ขึ้นไอรีเฟนขึ้น
ซื้ออีหมอนซื้อ มาแล้วมา
อย่านอนลุกขึ้นมาก่อน
ลุกขึ้นมา
เดี๋ยวขึ้นหลังเล่นต่อ
น้องเสื้อดำไปเปลี่ยนเป็นเสื้อสีชมพู
แล้วขึ้นหลังเล่นต่อ เฮ้ยต้องมีเล่นก่อน
ไม่
อย่าเพิ่งหมดแรง
น้ำหมดแล้วนะ
ไอ้ก้าวมันไม่ไหวแล้วไอ้ก้าวมันไม่ไหวแล้ว
โอ๊ยก้าวเหลือแรงก้าววัน
อะไรใครก้าวเตะเข้าไปขอเตะเลย
โอ้ยเหนื่อย
ล่าเอาหน่อยล่า เอานิดเดียว
ไม่ต้องเอานะใครมันจะถึงใครมันจะมองแค่อีนาวคนเดียวพอ เชียร์พันดีกว่าเชียร์พันดีกว่า
ไปพันไปเกมที่
เตะเตะ
ไปเลย
ระวังเตะเตะ โอ้ยเตะสุดยอดเตะ
หายเตะเปล่า
ไม่หดขาไม่ทันมันหมดแล้วมันหมดแล้วแต่ว่าไม่รู้ขายเตะหรือเปล่าว่ามันเหมือนกัน น้องบอกว่าหมดขาแล้วนะ
เบี้ยวเบี้ยว
เฮ้ย ไอ้
เบี้ยว
เบี้ยว
ยังไม่ได้โยนยังไม่ได้โยน
เบี้ยว
น้องพี่รอสูงสูงเลยลูก
มันปลาเบี้ยว
เบี้ยวเบี้ยวเลยเลยโอ้ยไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวเห็นไหม อีบอลอีบอล อีบอล
แท็กซี่
อีบอลอย่าซื้อ ไปเลย
ตบตบตบ
ไอ้ทีมแพ้ไม่ใช่เรื่องของมึง
ลุกขึ้นมา
ไอ้ทีมเอาทีมไอ้ล่าช่วยเพื่อนไอ้ล่าไอ้บอลวิ่งเข้ามาเอาบอลหน่อยเว้ยมึง
โอ้ยเสีย
อีบอล อีบอลใจบอล
ใจ
ไปซะละ ไม่ใช่ไอ้บอล เอาอีก
อย่าเพิ่งนอนลุกขึ้นมาก่อน
อีบอลอีบอล
ลุกขึ้นมา
ไปไป เดียว
นี่นะถ้าที่โครงการที่ไม่เข้ากลางวางกลาง
ไม่รู้ใครจะบอลไม่เชียร์
โอ๊ยจุฬา
ลงคนไอ้ไม้ลงคน
ตาย
น้องไม้น้องไม้เอาน้องไม้
ยกเซตใหม่ยกเซตใหม่ขึ้นใหม่
ทีมนิดเดียวทีม
ไม่ได้เด็ดขาดเลย มันแพ้เพราะไม่มีกำลังตาม
ลา
ไอ้บอลไอ้บอล
ไอ้หมอ
ไอ้บอลนิดเดียวบอลกล้องนิดเดียวกล้อง บอกเลยว่าเชียร์คนละฝั่ง
แต่ถ้าไอ้พวกนี้นะจะมองแค่ว่าเพราะว่า
โคราชออกจาก
คนละตัว
นิดเดียวเดียว
คนละตัวแบบว่าเสมอ
น้องไม้น้องไม้เอาน้องไม้
ทีมต่อไปวันนี้
เหนื่อยเหนื่อย
อาจารย์สูก็เชียร์ลูกน้องมึงช่วยอาจารย์สูก็เชียร์ราชภัฏ
มึงอย่ากระโดดขาแรงนะไอเดียนมึงดีใจอ่ะ น้องไม้น้องไม้ช่องมึงอะวิ่งไม่ทันนะ
ถ้าเราอีกกระจายอ่ะเราสูสีเลย
เยอะกว่าปีกบอกเลย ให้จุฬาวันได้แบบไม่ได้หรอก ไม่ได้เอาใส่
ไม่สามารถแบกไม่ไหว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เล่นเลยกล้าเล่น
น้องไม้ทำอะไรทำน้องไม้
ไม่พอกัน
พอแล้วพอ
โอเค
มึงลูกเก่าไอ้ป้องมึงสองคนพี่น้องนะ
แต่ว่าเจ็บปะนะ เจ็บโดนไอคอนครับ
เฮ้ย ไอ้ไม้
เตะออกแม่
ให้บอลวิ่ง
มึงเอาสกรรมอยู่แล้ว
โอ้ย มันไม่ได้เปรียบ เราตัวเล็กกว่า ให้บอลวิ่ง ไอ้ยาละกัน
แนนเปลี่ยนชุด
เฮ้ย ตัวเล็กก็อย่า หยุดแล้ว
ไม่ใช่ตัวเองทำไม
วิธีคิดมันไม่ถึงรุ่นเราไง
ไม่ใช่มันตัวเล็กช่วยไม้สองคนต่อหนึ่งคนแล้วนะ
ไอ้ทีมไอ้สกรรมทีม
ไอ้ยา
ไอ้ทีมไทย
เล่นแล้ว เล่นแล้ว เล่นแล้วไอ้ยา ให้หมอ ได้
ไอ้ปองเก่งมากไอ้ปองไอ้ปองเก่งมาก
บอลอีกทีบอลอีกที
ไอ้บอลลงเลยไอ้บอลลงเลย
บอลลง
ไอ้บอลลงเลย
บอลลงเลย
ไอ้ปองแล้วปองเลย
บอ ลงเลยลงเลย
ล่าแค่อีกก้าวไม้ไปน้องไม้ไปน้องไม้แล้วทำไปเลยน้องไม้
โอเค
มึงจะยังไงไรไหม
เร็วเร็ว ไอ้ยา
เนี่ยไม่เสียงดังอ่ะ
พี่แนนเสียงดังเลย
โอ้โห
เสียงดังอ่ะ
แนน
คุณนั่งอ่ะไม่ชอบเลย
ลุกขึ้น
แนนอย่าให้หมอนนอน
อย่าให้ไอ้หมอนนอน เอาวิ่งอีกลูกหนึ่ง
มึงต้องยืนเต็ม
ไอ้เคมแท็กให้อยู่เคม
ไอ้เหี้ยให้มันเชียร์คนละฝั่ง ใส่สกัด
ก็น้องอยู่นี่ ตีเลยหมอนวิ่งเลยซาร่าระวัง
ไอ้จะหมดเวลาเตะเลยให้หมอนวิ่ง เตะ
ไปวาย้อยไอ้พวกอีแนนมึงก็รีบบอก
มันไม่ทันไอ้หมอนหรอก
เออใช่มึงไม่ทันหมอหรอกให้บ้านมึงจบๆนะ ไอ้เคมมึงด้วยไอ้เคมโอ้ยมึงเอามาเล่นฝั่งนี้
โอ้ย ไม่ไอ้ยาลังกา
ไอ้ยาลังกาเฮ้
เอา
มึงเลวฉันอีบอกแล้วไงนั่นเป็นไงเออ อ้าวไอ้ถูกต้องมาถูกต้อง
ถูกต้อง เอาเลยเอาเลยใส่เลย มาดิ มาดิ
ไอ้บ้านเอาไอ้หมอนเล่นฝั่งนี้
ไอ้นี่คนปิดตัวนี่
โอ้ยเราไม่ใช่คน
อย่าทำไม
แนนไม่ต้องพูดนะ
นี่มันโอ้ย
เอาขอสักกำอีก
พี่เขายังรู้เลยเห็นไหมพี่เขายังรู้เลย
เอาไม่พอจะออกฝั่งกว้างให้นู่นนี่แล้วเอ้า
ไม่
ทำไมโดนเหลืองไอ้นั่นน่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้อาจารย์
เมื่อกี้เราทำอะไรกัน
ไอ้ละใส่คอไปไหนใส่คอใส่คอ
เปล่าใส่เข่าอีหมูเด้ง
ใส่คอ
ใส่เข่าหมูเด้ง
ใส่เข่า
ใส่เข่าอีแตง
ใส่เข่า
ล่าใส่เข่าอีแตง
ใส่เข่าไปที
หลังจากเสร็จสิ้นการแข่งขันในคู่นี้นะครับ เรายังอยู่ในประเภทอุดมศึกษาหญิง รอบรองชนะเลิศดิวิชั่น1นะครับ
อะไร
คู่ต่อไปจะเป็นการพบกันระหว่างมกรุงเทพและมราชภัฏนครราชสีมานะครับ
มันใส่อย่างนี้เลย
ทีมสกัด
เอาอีกแล้ว
เนียนเงียบ เฮ้ยเป็นหมอนมาเซนเตอร์แล้ว อาจจะได้วิ่งอยู่ให้ไอ้เซนเตอร์นี่
เอา
เคมดูตัวเคมอีหมอดัมมี่แล้วไปเองอีเพวะ
เชื่อกู อีหมอจะดัมมี่
แล้วคนใส่ทำไมไม่มาอยู่ฝั่งนี้จะได้เปิดบอลเร็วขึ้น
ใช่ถูกปะ
โอ้ยไม่เที่ยเกิน
อยู่ไปไม่แข่งร้อยไป วิ่งเอง
มันเร็วกว่ามึงเหรอไอ้หมอน
แข่งได้
วิ่งลงอีกเร็ว ลงไปอีก
ปิดบอล
ไอ้บอย โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เล่นเล่นเล่นเล่
ไม่เป็นไร แต่มึงโดนไป